เห็นแต่งตัวอย่างเงี้ยดูสินี่นี่สร้อยทองนี่นี่ดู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 หลวงพ่อดูนาฬิกานาฬิกาเลี่ยมทองด้วยอย่างนี้เขาเรียกว่าอะไรข้าควรเป็นอะไรเนี่ยข้าแต่งตัวรวยขนาดเนี้ยข้าควรเป็นอะไร อันนี้เริ่มแล้ว
ไม้ไม้เสียเหรอเนี่ยฮัลโหล
คือซื้อบ้านมามันแปดหลังอะเพื่อมารีวิวให้ทุกคนได้ดูอะไรประมาณนี้คือหมดไปยี่สิบล้านนะเพื่อเพื่อเครื่องคลิปคือคลิปเดียวนะเนี่ยทรงเนี้ยเรียกทรงอะไรเจ้าอะไร
เจ้าสัว
ฮะเจ้าอะไรนะ ไอ้เจ้าสัวเจ้านี่เจ้าสัวโอเค
เจ้าสัว เจ้าสัวหรือสุเจ้าสัวหรือสุลต่านเนี่ย
เฮ้ยแล้วแต่แล้วแต่จะเรียกแล้วพี่แซมอะผมพี่แซมเห็นแต่งตัวแบบเนี้ยผมควร คือซื้อบ้านตั้งแปดหลังเลยนะพี่ซื้อบ้านแปดหลัง
วัยรุ่นบ่อน้ำมันไหม
โอเค ได้อยู่กลับไปที่ฮอกูเหมือนเดิม โอเค เอ้านี้ถือตัวว่าเป็นเจ้าพ่อเป็ดนั่นนะไหนๆก็มาขนาดนี้แล้วโอเคอัปเดตนี้ก็มีแจกโค้ดด้วยนานๆทีจะแจกโค้ดไม่ใช่อะไรมันเพิ่งจะมีโค้ดให้แจกมันจะมีโค้ดคำว่าวาเลนไทน์แบบได้อะไรมั่งมันปึ๊บปั๊บนี่พิงสเกลเจอแล้วปึ๊บเออใช่ใช่ใช่
เหมือนงูอะไรเงี้ยอะไร texture พญาอะไรหนังพญานาคเหรอ
งูเนี่ย งูหรือเป็ดปลา มังกร
มันมีนี่ด้วยเงินแจกมันต้องกดไปที่ giveaway นี้นะครับแล้วกดคำว่า enter เมื่อเรากดปุ๊บไอ้ไดโน่ก็จะบอกว่าคุณมึงได้แล้วอะไรมาเนี้ยก็เราจะได้เงินแล้วนั่นเองนะครับซึ่งเดี๋ยวมันก็คงจะไม่เข้าตอนนี้หรอกมันก็ต้องออกเกมแล้วก็เข้าใหม่มันถึงจะเงินเข้านั่นเองสองแสนโอเคเราจะไปซื้อบ้านหลังที่ถูกที่สุดไปยันแพงที่สุดนั่นเองก็คือมันต้องซื้อจาก small เอ้ยเนี่ยนี่มัน medium แล้วเนี่ยมัน small มันอยู่แถวๆนู้นเดี๋ยวเราต้องขับกลับไปนะครับเราเป็น
เล่นอะไรเนี่ย
เราเป็นลูกบ้านมือใหม่พี่เราเราไม่รู้ว่าเส้นทางเป็นไงใช่ใช่ใช่นี่เราวนกลับมาที่เดิมนะครับรอบนี้ต้องได้นี่มันจะขึ้นอย่างนี้ ให้กด small มันจะมีให้เลือกบ้านมีทั้งหมดให้กี่หลังเนี่ยหนึ่งสองสามสี่หลังบ้านที่ถูกที่สุดนั่นก็คือสี่แสนห้าหมื่นเหรียญสามที่นอน
อืม
สองจุดห้า bedroom หนึ่ง garage ดูกันนี่เมื่อเวลาเราเสกรถเนี่ยรถเราก็จะแบบมาอยู่ตรงที่บ้านให้เลยเมื่อว่าเราจะจอดตรงนู้นตรงนี้ตรงนั้นอันนี้ก็คือภายนอกบ้านเนาะก็จะเป็นประมาณนี้กระทัดรัดเป็นสองชั้นด้วยนะเออไฟก็สามารถปิดเปิดได้ห้องครัวก็สามารถทอดไข่ได้ด้วยนี่เป็นไงเราสามารถ
แล้วก็เปิดเตาแก๊สทิ้งไว้ใช่ไหม
ใช่แล้วก็ตู้ข้างนอกนี่ครับข้างนอกภายนอกก็จะเป็นเจมนั่งใช่ไหมสามารถนั่งจิบไวน์จิบอะไรตรงนี้ก็ได้นั่งใส่ท่าตรงนี้ก็ได้อะไรแบบตากผ้า
โอ้ ใส่ท่า <laughs> ใส่ท่าอะไร
ออกกำลังกายก็พี่แบบเออ
อ๋อ
ยืดเส้นยืดสายแบบเออดูอากาศนะวิวค่อนข้างดีนะบ้านแบบนี้ชั้นบนก็จะมีห้องต่างๆมากมายห้องแรกนี่เป็นห้องนอนห้องนอนสามารถนอนได้แบบ เดี๋ยว นอนเหมือนตายเลย นิพพานแล้วนะครับมีท่านอนด้วย โอเคห้องน้ำก็ไม่มีอะไรมากมันสามารถเปิดก๊อกน้ำได้ไหมโอเคเปิดได้อ่า
ได้ได้ เปิดเปิดให้มันเปลืองค่าน้ำ
ไอ้ฝักบัวก็เปิดได้เหมือนกัน โอ้โหไม่ต้องลุกมันก็มีเสียงแล้ว อ่า ซึ่งเปิดเสียงเหมือนจริงด้วย มีเสียงเปิดประตู เสียงปิดประตู โอเค ก็บ้านประมาณนี้ สี่แสนห้า บ้านต่อไปก็คงไม่รีวิวเยอะขนาดนี้ ก็เราจะรีวิวแบบรัวๆเลยนะครับ <laughs> ถือว่าเราได้รู้ว่าเออระบบบ้านมันสามารถใช้ได้จริงเนาะ เวลาเราเราจอดรถมั่วซั่วนะ แต่ว่าพอเสกบ้านมันก็มากด
อืม
มันก็มาจอดตรงนี้ให้ ถือว่าดี เออ ลืมไป บ้านไม่สามารถขายได้ แต่แค่จะ unclaim ได้นั่นเอง นั่นก็คือกดแบบนี้ปุ๊บ บ้านเราก็จะหายไปแล้วนะครับ ต่อไปเราจะเป็นบ้าน หกแสน นี่มีอยู่ สาม ที่นอน สามจุดห้า ห้องน้ำ โรงจอดรถ สอง ที่ เวลาเราเสกบ้านใหม่ๆเนี่ย มันก็จะลด
เออรถย้ายตำแหน่ง
ทำให้เรารู้ว่า เอ้ย กูต้องขับรถเอาไปจอดข้างในอย่างนี้ แล้วก็กดออก แล้วก็ปิดไม่ให้ยุงเข้า <laughs> ให้ดูรอบบ้านก่อน
เร็วจัง
รอบบ้านเฉย รอบบ้านเป็นประมาณนี้ เป็นทาวน์เฮาส์ วิ่งมีสระน้ำข้างหลังด้วย
ดูภายนอก
ให้ดูคร่าวๆเดี๋ยวภายในคร่าวๆนี่คือเป็นห้องนั่งเล่น ตรงนี้เป็นห้องครัวห้องน้ำใช่ปะ
เออเนี่ยเนี่ยในห้องน้ำนี่แหละที่บอกว่าน่าอยู่สุดแล้ว
เออไหมโอเคนะครับ บ้านหกแสนนะครับ ห้องน้ำน่าอยู่สุดนะครับผม เอาไปง่ายๆนะครับ
ถังน้ำลงไปแช่ไม่ได้เว้ยได้เปิดได้เปิดก๊อกน้ำให้น้ำไหลแล้วก็นั่งดูยิง
แช่ได้ไหม
ไม่ได้
อ้าวนี่
เอาได้เหรอ
แช่ได้ อ้าว
<chuckles>
อืม
แล้วก็นี่มีสระน้ำให้เล่นด้วย
เวลาฮีโร่
สามารถสามารถใช้งานได้จริง ถือว่าหกแสนนี่ถือว่าสวยไหมบ้านนี้
คุ้มคุ้มด้านหลังสวยนะแต่ข้างหน้าไม่สวยเลย
สวยสวยผมมากครับผม
<laughs>
ดูข้างหลังดีเนี่ยข้างหลังแบบ
มันดูร่มรื่นครับผม
เออมันดูแบบ
โอเค
น่าอยู่ครับน่าอยู่น่าซื้อครับ
อืม
นี่หกแสนน่าซื้อนะ ถือว่าแบบ
คุ้มนะคุ้ม
ไอ้คัน ไอ้ไม่ใช่คันเฉย ไอ้หลังเมื่อกี้คือสี่แสนห้า ถ้าเราเพิ่มมาแค่แสนห้าก็ได้บ้านหลังนี้แล้วนั่นเองออกมาเป็นบ้านหกแสนห้า เพิ่มอีกห้าหมื่นเราจะได้อะไรบ้างไปดูกัน หกแสนห้า นี่พื้นที่เท่าเดิมแล้วก็ห้องน้ำก็เท่าเดิม หกแสนห้า เพิ่มมาห้าหมื่นแป๊บเดียวพี่รู้สึกเป็นไง
บางทีหลังนี้เอาตามตรงถ้าเดาอะก็คือแบบภายนอกอะอาจจะดูแบบไม่ค่อยน่าอยู่แต่เข้าไปข้างในอาจจะอาจจะดีก็ได้
อืม อ่าโอเค
อาจจะดูดีอีกรูปแบบนึงอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อพี่พูดน่าสนใจมากพี่ประมาณนี้สำหรับใครที่อยากจะเสียอีกห้าหมื่นแลกรูปทรงบ้าน
แล้วแต่คนชอบ
เจ็ดแสนห้า นี่คือบ้านที่ท็อปที่สุดนะครับ และผมเองก็ได้ติดดาวไว้ด้วย
มันจะดูโปร่งๆโล่งๆใสๆอ่ะ
อืม
แบบดูแบบไม่ไม่อึดอัดเกินอ่ะเวลาเข้าไป
แล้วรอบบ้านเนี่ยก็คือแบบเป็นทรงเหลี่ยมเนาะ
ไอยอันนี้อันนี้ถูกใจชอบชอบ
ไม่ เจ็ดแสนห้า เท่านั้น ถือว่าคุ้ม ต่อไปเราไปดูบ้านมีเดียมกันบ้าง บ้านหลักล้าน ส่วนมีเดียม อ่า ตรงนี้แหม่พอดีเลย ชอบ บ้าน หนึ่งล้านสี่แสนห้าหมื่นเหรียญ มี สาม ที่นอน สองจุดห้า ห้องน้ำ แล้วก็ สาม โรงจอดรถ พึบโอ้โห
อือหือ
ใหญ่มาก
แว็บแรกคือสวยเลยครับ
อืมแบบแรก
เฮ้ยอันอันนี้อันนี้ก็สวยอันนี้สวย
ภายนอกให้เต็มไหมครับ ให้เต็มไหมครับ ความรู้สึกให้เต็มไหมครับ
หลังนี้ให้เก้าเลย
อาเจมให้เท่าไหร่
เอาเก้าจุดสองห้าครับ
เก้าจุดสองห้า ครับ สำหรับบ้าน หนึ่งล้านสี่แสนห้าหมื่นเหรียญ ใครมีงบถึงประมาณนี้ สามารถจัดบ้านได้ขนาดนี้เลย
ข้างในใช้ได้เลย
รู้สึกถึงว่ามันโคตรโล่งนะครับ
ใช่ครับมันโล่งมาก
มันโปร่งไปหมด เราสามารถได้วิวถ่ายรถแบบใหม่
อ๋อแบบ
โอ้โห
ปาร์ตี้ริมสระเอารถมาจอดริมสระอะไรเงี้ยเอื
อ ม ไง
<chuckles> แต่อันนี้เราไม่รู้ว่ามันจะมีถ้าเรามาจอดสองสามคันอย่างนี้นะมันจะมีผู้เล่นคนอื่นมาจอดด้วยหรือเปล่าก็นะ
อ๋อ
ถ้าเขาแวะมาเห็นบ้านหลังนี้เอ้ยเขาปาร์ตี้อะไรกันหลังบ้านจอดรวมกัน
ก็ดีนะถือว่าเป็นแบบเออ
เออ feel ใช้ได้ถือว่าเออแบบเอ้ยความแตกต่างของบ้านโอเคเลย
จริงครับจริง ถือว่าหลังนี้เหมาะกับสายปาร์ตี้อยู่ได้เลยตี้ meeting
ใช้ได้ใช้ได้ เออ ไว้แบบ meeting สังสรรค์
อ่าโอ้ยมีเตียงสองชั้นนี่หนึ่งล้านสี่แสนห้าหมื่นเหรียญครับ
คุ้มคุ้มคุ้มราคาแน่นอน
อันนี้เจมกำลังทัวร์ข้างบนให้นะเป็นไงห้องนอน
ก็กว้างครับ โอ้ มีระเบียงด้วย ไป ๆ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 
นี่ไหนระเบียงระเบียง
โอ
เออนี่ระเบียงนั่งกันสี่คนเล่นไพ่ป๊อกเอ้ย
้
เดี๋ยวทำไมรถมันจมอ่ะ
นั่นดิพื้นมันมันบุ๋มใช่ไหม
น่าจะพื้นสูงขึ้นแต่ถามว่าจอดได้ไหมจอดได้สวย
เนี่ยพื้น ขัดใจอย่างเดียวคือล้อมันจมลงไปนั่นเอง
เขาไม่ได้ทำมาให้จอดในบ้านแต่เราแต่เราแบบแต่เราคิดเกินไง
<laughs> เขาไม่ทำให้เราเจอ เออเราซนนะนี่เพื่อให้เดฟเห็นด้วยไง
เราเกิน option ไงเราเกิน option ที่เขาให้มา
อืม
มีคนประเภทหนึ่งไงที่แบบชอบบ้านประมาณแบบอย่างผมอะชอบแนวเอารถมาจอดในบ้านเป็นห้องกระจกเป็นอะไรเงี้ยเออ
อืม อ่านี่นะฝั่งผู้เล่นนะครับ
garage house แบบนั่งนั่งดูทีวีแล้วนั่งเห็นรถไปด้วยเงี้ยเออมัน
มีความสุขเนาะ
ไอ้นี่ดีอะมีความสุข <chuckles> ดีกว่าเอารถไปจอดแยกลงไม่เห็นรถตัวเองเงี้ย
อ่า จริงจริงจริง อืม
เออ
นี่สำหรับคนรักรถชอบแน่สิ่งนี้ถ้าเกิดเดฟอัปเดตขึ้นมานั่นเอง
<chuckles> แก้ไขพื้นด้วยครับ <chuckles>
<laughs> ล้านเก้าแสนมีสามห้องนอนสามห้องน้ำสี่กะลาด
แว็บแรกคือโรงนาครับ
โอ้โห
แว็บ แร
<chuckles> ทำไมเหมือน
ก
เออเหมือนฟาร์มจริงๆอารมณ์แบบบ้านนี้น่าจะเหมาะกับตอนชาวไร่คนที่เขาชอบ
ฟาร์มวัวใช่ฟาร์มวัว ฟาร์มไก่ เลี้ยงหมู ใช่ ตอนชาวไร่
เฮ้ยแต่ถ้าเอาเป็น feel แบบ
นอกเมืองชานเมือง
เออน่าเหมือนเมือง
เขาเรียกอะไรนะเหมือนคาเฟ่อะคาเฟ่แบบโบราณโบราณหน่อยอะอืม
อืม
อาจจะอยู่ตามท้อง
ภายนอกมันใช่เลยอะ
ท้องนา อะไรงี้
นี่คือบ้านราคาหนึ่งล้านเก้าแสนนะครับให้อารมณ์แบบว่าคาเฟ่
อุ๊ย ๆอุ๊ยแต่ Garage
เดี๋ยว
อุ๊ย อู่รถสวยมากครับ
โอ้ย
คือถ้าใครชอบ feel บ้านที่เป็นแบบสไตล์อู่รถอะไรเงี้ยเอาลองเอารถเข้าไปจอดดู
เป็นการดิไซน์สีแบบว่าสุดยอดมาก
โอ้
เนี่ยเหมือนที่เขาไว้ให้แต่งรถเลยอะ
จอโค้งด้วยจอทีวีแบบจอโค้งด้วยบ้านอื่นเขาจอแบน
สวยสวยครับ
<laughs> มันมองสบายตาดีฮะชอบชอบเขาเรียกหมกปะเนี่ยสายบ้านแบบนี้สายหมกวะ
ใช่ อืม ใช่ตามราคา
หมกหมก เนอะล้านเก้าเนอะไม่ธรรมดานะ
เออ
โอ้
สไตล์ไงมันเป็นสไตล์
มีห้องเก็บขนมเสียด้วย
เฮ้ยคอมคอมนี่สามารถใช้งานได้ไหมเนี่ย
ไม่ได้ครับ
อ๋อโอเคคอมยังเปิดไม่ได้นะเพราะว่าเราไม่มีเคสไม่มี ซี พี ยู นะ
กำลังสั่งประกอบอยู่
กำลังสั่งประกอบอยู่ยังไม่ส่งมาโอเค
ใช่ๆ
เออนี่อีเปิดแบบเลื่อนอ๋ออืม
นี่เลย เฮ้ย รถ รถ รถสามารถออกได้นะครับ
มีหนองน้ำให้โดดด้วย
ล รวม ๆ แล้วมันเข้ากันดี
แต่ข้างหน้าพี่น่าจะขูดแล้วมั้งเนี่ย <laughs> มาต่อไปเราไปบ้านระดับคฤหาสน์สี่ล้านเก้าแสนห้าหมื่นอืม
<laughs> อืม แต่ละที่มันมันแบ่งโซนเหรอ
ใช่พี่มันแบ่งโซน
ไม่ถือว่าใช้ได้นะดูเป็นระเบียบอะ
คือในโซนหมู่บ้านนี่แบบว่าแวดล้อมดีมากเลยอะ น่าอยู่จัด ๆ
สงสัยเขาจงใจแบบไม่ให้มั่วสไตล์ของของบ้านในแต่ละหลังแล้วมั้ง
นี่เรามาถึงที่ สร้างบ้านหลังมันเริ่มเทิมอี
ระดับเจ้าพ่อเขาอยู่กัน
นี่พูดได้โดนใจมาก
เฮ้ย
ระดับเจ้าพ่อ เนื้อที่ เจ็ดพัน กว่า ห้องนอนเนี่ย หก ห้อง มีห้องน้ำอยู่ ห้า ห้อง กระดาษอยู่ สี่
โอ้โหที่ว่ารีสอร์ท
โอ้
แบบมีสองฝั่ง
มีไฟแอล อีดี อยู่ข้างบนด้วยยอดเลยมี แอล อี ดี ด้วย เอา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 รถรถรถพี่เป็นอะไร เลยนี่ที่จอดรถผ่าน ผ่านไปเลย
ทำไมสิบเลยที่จอดรถอะ
โอ้ my god
สวยมากที่จอดรถสวยมาก
มี แอล อี ดี
โหหลังนี้ก็เริ่มหวั่นไหวเหมือนกัน
หวั่นไหวแล้ว สี่ล้านเก้าแสนเท่านั้น แต่เราดูรอบบ้านก่อน ถือว่าเป็นบ้านที่ เป็นคฤหาสน์ไม่ใช่บ้าน
พี่เจมส์แต่หลังนี้จอดรถตรงไหนก็สวยไปหมดเลย
อุ้ยมันสวยเนาะ
เออมันเป็น ตูถ่ายแบบปะเนี่ย
โอ้ยยืนดูรถ
ติดฟิล์มติดอะไรอย่างเงี้ยเนี่ย เออเคลือบเซรามิก
เอาไปดูภายในกันบ้าง ภายในบ้าน
วัยรุ่นกำลังสร้างมองข้ามไปก่อน
ภายในกระจกเดินวิ่งเล่นยังได้เลย แบบ
เล่นซ่อนแอบได้เลย
วิ่งไล่จับยังได้นะในซ่อนแอบก็ได้ด้วย
อืม
พื้นที่แบบเหลือมากนี่
เออ
บ้านนี้
หวั่นไหวเลยวะหลังนี้คือ meeting สามสิบคันยังได้จอดตรงนี้
นอนได้สิบสองคนนะครับ ใครที่ชอบ roleplay บ้าน เฮ้ย เอาเรื่อง
ใช่ระดับ
คอมคอมบ้านที่แล้ว ไม่มีตัวเครื่อง ไม่สามารถเปิดได้ แต่นี่ไม่มีตัวเครื่องแต่เปิดได้ โอ้โหแม่งพัฒนาเห็นไหม
เขาอาจจะเอาตัวเครื่องไปซ่อน
<laughs>
<chuckles>
<laughs> มีรูปอะไรด้วย มีรูปหมูอยู่ข้างโต๊ะด้วย เรามาถึงบ้านสุดท้ายแล้วสินะ บ้านราคา เก้าล้านสามแสน บ้านที่แพงที่สุดณจุดๆนี้
โอ้โห
ทำไมบ้านที่แพงกว่าเนี่ย ที่นอนมันน้อยกว่าบ้านสี่ล้าน บ้านแพงกว่ามีที่นอนแค่สามที่นอน แต่บ้านที่สี่ล้านเก้าเนี่ยมีหกที่นอน
มันเน้นนอนเน้นปาร์ตี้
แต่มีเนื้อที่ถึง เก้าพัน กว่าเนาะ เยอะกว่าบ้านสี่ล้าน
โอ้โหอะไรวะเนี่ย
<laughs>
ถ้ามีป้อมยามแล้วใช่เลย
เรียกว่าคฤหาสน์ เก้าล้านสามแสนดอลลาร์นะครับ
อะไรวะเนี่ยโคตรโล่งเลย
ภายรอบคฤหาสน์นี้เป็นยังไงบ้าง
อุ๊ยโรงรถ โรงรถใช้ได้อยู่นะเนี่ย
ลงรถใช้ได้ไหนดูสิ
เอาแล้วเห็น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 แล้ว
เออเฮ้ยสวยว่ะ
เอาแล้ว ลงรถ อ่ะ เปิด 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 เปิดเข้าไปจอด เข้าไปจอด นี่ ลงรถในราคา เก้าล้านเท่านั้นนะครับ ลงรถได้ขนาดนี้
แพง <laughs> ไม่มีตังค์
<laughs>
ถึงก็ต้องมีอะไรขายให้หมดอะตอนเนี้ยถ้าจะเอาหลังนี้นะ
โอ้โห
คือเขาเน้นหรูหราหลัง
ดูมาก
งานหลุยอะงานตกแต่งหลุยอย่างนั้นเลย
สระน้ำของเขานะครับ
โอ้โฮห้องห้องน้ำอลังการมาก
อย่าอาบอะไรนะ อย่าอาบฝั่งขวา ก็อาบฝั่งขวา อาบฝั่งซ้ายก็อาบฝั่งซ้าย เฮ้ย แล้วเป็นห้องน้ำรวมซะด้วยนะ
แล้วแต่วัน
ทีดูไบ
<chuckles>
นี่นอนในอ่างคนเดียว แล้วก็มีไฟแบบ เอาไฟ หย่อนลงมา
เออ
อืม เข้ากับมงกุฎซะด้วย มงกุฎก็ทอง อันนี้ก็ทอง นี่ เหมาะกับพี่
<laughs>
ไป เก้าล้าน
ยา
เหมาะกับพี่ โอ้โห ห้องน้ำแบบนี้แบบโคตรลักชัวรี่ ก็ประมาณนี้สำหรับบ้าน เก้าล้านสามแสนดอลลาร์ ใครมีเงินถึงก็จัดไปเถอะ ถ้าเกิดคนชอบจริงๆนะ ไว้สำหรับเจ้าพ่อเขาอยู่กันแบบเนี้ย
ใช่แล้ว
เจ้าพ่อสุลต่านเขาอยู่กันนะบ้านแบบนี้เนี่ย เรามาสรุปกันดีกว่าว่าแซมชอบบ้านไหนที่สุดตั้งแต่ดูมา อ๋อ
อันนี้มันมีสองหลังอะ
มีสองหลัง
ที่ชอบ
ในใจ ผมว่าน่าจะเป็น
หลังเมื่อกี้กับหลังโมเดิร์นอะมีสระว่ายน้ำข้างหลัง
อ่าหลัง หลังเมื่อกี้คือ สี่ล้านเก้าแสนห้าหมื่น
เออใช่ใช่
ส่วนหลังไอ้ modern เนี่ยอยู่ที่เจ็ดแสนห้ามันห่างกันมากเลยนะราคาเนี่ยพี่อ่า
อ่า <laughs> คิดว่าหลังเมื่อกี้ที่มันแพงก็เพราะว่าน่าจะเรื่องของพื้นที่แล้วก็โรงรถ
โปร่งๆใสๆก็แนะนำให้เป็นสี่ล้านนะพี่เนาะ
ใช่ ใช่
สี่ล้านนะเนาะน่าแล้วอะไรนะจอดรถแล้วมันมีกระจกให้ดูรถข้างนอกด้วยโอ้แล้วเจมอะเจมชอบบ้านไหนสุด
<laughs>
ผมจะพิจารณาเป็นขนาดเลยแล้วกัน
โอเค
ถ้าเป็นขนาดเล็กก็ หกแสน ชอบสุดครับ
อื
เพราะว่ามันแบบร่มรื่นดี
ม
สีก็สวยเข้ากัน เป็นระดับกลางก็โรงนา
อืม
ชอบเฉย
ลงนี่ชอบ
เรียกว่า
ชอบ
ลงมา
โรงนา
โรงนานี่ดู ดูดูเป็นเล่น
<laughs> กลายเป็น
ดูเป็นเล่นนี่ผมชอบสุดนะ บ้าน บ้านโรงนา
อืม
ส่วนหลังใหญ่ก็ เอ่อ เอาเป็นว่าผมไม่ชอบบ้านหลังใหญ่แล้วกัน ไป ไป ไปอยู่บ้านเจ้าพ่อแทน ไปอยู่
<laughs>
ถ้าถ้าอยู่หลังใหญ่แนะนำไปอยู่กับเพื่อนๆหรือไปอยู่หลายๆคนดีกว่า
เออ
เออ
มันจะได้แบบถ้าอยู่อ่ะ
ไปอยู่บ้านเจ้าพ่อดีกว่า
อยู่คนเดียวมันเหงาเงาอ่ะจะเหมือน
อืม
ได้
เดินคุณอยู่คนเดียวอยู่นะ
ก็ตอนนี้เจ้าพ่อก็เหงาจริงครับก็เลยให้ทุกคนมา <laughs> ร่วมนั่นเองอยู่คนเดียวมานานแล้วเออเก้าล้านนะครับอืมก็ประมาณนี้ใครชอบบ้านหลังไหนก็ไปจัดกันได้ซึ่งคลิปนี้ถือว่ายาวเอาเรื่องก็ถ้าเกิดชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดใจเพื่อให้ช่องลงได้ขึ้นฟีดบ่อยๆจะได้มีกำลังใจทำคลิปดีๆออกมาเรื่อยๆตอนนี้บ๊ายบายเจอกันคลิปหน้าใครเห็นหมาตัวนี้ก็คือคุณ เจ ดี เอ็ม แซมตัวนี้ถ้าเกิดใครจำชื่อได้เขาเคยเป็นหมวกขาวเงินซาเวตหนึ่งพันล้านดอลลาร์ในซาเวตถ้าจำได้
เจ้าพ่อสเวต
เออเจ้าพ่อซาเวตมาอยู่ข้างๆเจ้าพ่อหลาย
ไดเวอร์
เออ ใช่ เจ้าพ่อ Drive World
เออเจ้าพ่อได้เวิลด์เขามีเงินสูงสุดแล้วตอนนี้อยู่ที่ยี่สิบกว่าล้านตัวนี้ หนึ่งจุดสี่ พันล้านแล้วผมเจ้าพ่อแบบนี้ <laughs> เอาไปเจ้าพ่อแบบนี้โอเคเจอคลิปหน้าบ๊ายบายทุกคน จู้เจ้าพ่อเหงาอยู่บ้านคนเดียวมามหาศาล นี่ห้องขนมเฮ้ยห้องนี้ห้องลับอย่าให้เขาเห็น เออเขาเขาเห็นเนี่ยขโมยขนมหมดนี่ห้องนี้ไม่มีใครเห็นหรอกเอาจริงเฮ้ย
โอ๊ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยขนมผมเฮ้ยเฮ้ย
อื้อหือ
เฮ้ยอย่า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 
ขอสัก ขอสักซองแล้วกัน ไปแล้ว
โอ้ไม่นะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย มันเนี่ยทรงเจ้าพ่อต้องหมกขนมงี้ไปผมบอกแล้วถนัดทรงเจ้าพ่อชอบกินขนมก็ไม่ชอบกินใบโอเคนะ